เย้ ตอนนี้ก็อยู่กับแอนุกกี้นะคะ แล้วก็อยู่กับพี่โฮมี่ แล้วก็อยู่กับใครนะ อยู่กับน้องแก้วนะคะโอ้โหใส่แว่นตา
บวบแล้วก็แตงกวาเรากำลังปลูกอยู่นะครับแตงกวาเรากำลัง
ไหนใส่แว่นตาโชว์ FC หน่อยค่ะ
ไอ้แม่มันคือซ้ำมาบวบเจ้าเฮ้
เอาแว่นตาลงสิ โอ้โห คุณได้แว่นนี้แต่ใดมานะคะ
เออกินเมะเมะ
โอ้โหไม่ธรรมดานะคะ
มาบวบคือมาเยือนนอนกิน เออ
นี่
โอ้โห
จังนอนเหลือเน่าละ
โอ้โห มีแว่นตาด้วย
อย่างเท่นะคะ อย่างเท่
บวบนี่ก็โตไม่ทันนะเพราะว่าเราไปใส่แกงปูแกงปลา
อืม อ่า ขนมหมดหรือยังคะ
ไม่ขนมหมดแล้ว
บวบที่ปลูกไว้
ขนมหมดนานหรือยังคะ
นี้เรา
นานแล้ว
นานแล้ว
นมไม่รู้ยังไม่หมด
ซีเรียล ซีเรียลเอาซีเรียลอีกไหม
ชื่ออะไร เอา
ซีเรียล
ดกมาก
น้องแก้วเอาอะไรคะ
นี่เด่น
เอาเจนนมไม่รู้นะ
เป็น
ดังๆดังๆไม่ได้ยินเอาอะไรนะ
ว่าหมดยัง
เยอะมาก
เอาเจดแบร์
เอาเจลลี่แบร์เอาเอาอะไรอีกเอาพูด
ว่าโซนข้างล่างเนี่ย
เอาถั่ว
ผ่านกล้อง
ไม่ใช้งบประมาณไม่
เลือกเอาแบบ
ถั่ว
เม็ดทานตะวัน
ไม่ผม
ถั่วสีเขียวที่ที่ซื้อมาให้ใช่ไหม
ไม่มีตังค์
ซองสีเขียวๆ
เอออันนี้
ซองสีเขียว
ไอ
ไม่หนูก็ชอบ
อ๋อ
ไอที่สอนมียัง
กินนะอันนั้น
อันไหนพี่
ในกระถางอะ
น่ะ
ไหนกระถางเออผมว่าจะถามมันคืออะไรพี่
หนูก็ชอบกิน อันสีเขียว
ฮะ
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้จักเหรอ
หนูชอบไหมคะ
เออไม่รู้จักอ่ะ
ชอบ
ชอบ
ถุงเงินถุงทอง
นะ
ไหนเอาอะไรบ้างพูดสิ
รอ
อ่าต้นถุงเงินถุงทอง
อ้าว
เขากำลังฮิตอยู่บนทางนะ
โอ้โหอดิศร
เออ
อดิศรไม่ไม่รู้จักพี่เลยนะ
อ่ะนั่งนั่ง
เออ
ใครใครเอามาให้เนี่ย
ข้างบ้านนี่เอง
โอ้โห
ร้านค้านี่ร้านค้าเอามาให้
เหรอ
นะครับผม
ร้านค้านะครับ ที่อยู่หน้าบ้าน
ใช่ เอามาให้สองต้น
เอาต้นถุงเงินถุงเงินถุงทอง
ถุงเงินถุงทองเป็นบอลด่าง
อืม
มันเป็นถุงที่ที่ยอดปลายเขาอ่ะ มันจะเป็นถุงอยู่น่ะ
ครับ
เออ
พี่นิวเลิกเรียนยังคะ
อ๋อ นี่นะครับนี่นะครับมาดู
พี่นิวยังไม่เลิกค่ะ
ยัง ยังไม่เลิก
นี่มันจะเป็นถุงตรงนี้ถุงตรงนี้
ถ้าเลิกแล้วก็กาลกินมา
อันนี้เหรอพี่นี่เหรอ
เออนั่นแหละเขาเรียกถุง
อืมกำลังกำลัง
เพราะว่า
นี่อันนี้นะครับ
คือมันจะมันจะไม่เหมือนพันธุ์อื่นเขา
จาก ก
เนี่ยมันจะเป็นถุงอยู่เนี่ย
จากกลบุญไปกกอกมันก็ไกลอยู่
แล้วสีมันเนี่ยมันสีเงินกับสีทองหลอทองเหลืองเนี่ย
ไปกกตูมมันก็ไกลอยู่
เขาก็เลยเรียกถุงเงิน
ยกออกมาพี่แบงค์ห้าร้อย
ไปนานมาก
เอาใส่เร็ว
เอาใส่วะ
ไปนานมากแล้วพรุ่งนี้หนูไปไหมคะ
นี่เพิ่งปลูกเมื่อเช้านี่มันมีหน่อแล้วเดี๋ยวมัน
ไป
ไป
มีหน่อมาเนี่ยเนี่ยหน่อแตกแล้วเนี่ย
อู้แสดงว่าวันนี้น้องแก้วมีเพื่อนเหงาไหมคะ
เนี่ยหน่อแตกขึ้นมาแล้วเนี่ย
โอ้อันที่
เดี๋ยวเอาหน่อแบ่ง
เหงาไหมคะมี
ที่แม่นี่เหรอ
ให้อดิศร
วันนี้หนูไปซื้อ
โอ้ ขอบคุณครับ
เออถุงเงินถุงทองมีเป็นไม้มงคลเนี่ยมีเป็นถุงทุกอันเลยเนี่ย
หมวกผ้าพันคอแล้วก็ ที่มัดผ้าพันคอ
อ
เขากำลังนิยม
พี่
ืม
อ่ะพี่ใส่บุญเห็ดร้านแล้วเจ้าต้องอ่า
หนูเป็นแสดใส่ชุดชุดอะไรถึงได้ใส่
หากระถางสวยๆให้เขานะเพราะว่าถุงเงิน
ใช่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 
ลูกเสือ
ถุงทองต้องไปไว้หน้าหน้าร้าน
เสือ
อืม
ใช่ใช่สวย
นะครับตอนนี้เราก็ปลูกชั่วคราวไปก่อนครับ
ไปซื้อที่ไหนคะ
ไปซื้อที่บ้านไหม
ให้พี่ใส่บุญเอากาบมะพร้าวมาลงเยอะ
ไปซื้อที่
เหลืองทอง
ๆเออ
อยู่
เนี่ยเนี่ยเหลืองทองอันนี้สีเงินเนี่ย
เต่างอยไหมหรือว่าอยู่สกลนคร
แม่ติง
สีขาวเขาเรียกสีเงิน และ
ไปซื้อหมวกกับผ้าพันคอที่ไหน
สีเหลืองก็เหลืองทองจริงๆอ่ะเหลืองอลามเลยเนี่ย
มันคือเดินอะไร
แล้วก็โดนโดน
เดินทะเล
เราเราโปะขายต้นชนนี้เราขายสองร้อย
เออ
อืม
เออถุงเงินถุงทองสวยมาก
เป็นไม้มงคลเนาะ
ไม้มงคล
เออเราเราเฮ้ยซื้อได้เรา
ครับ
เรา
อันนี้เราให้เฉยๆ
เราแพงน้องนิว
เราให้มาสองต้น ให้ไปสองต้นแล้วเอาไปให้คนที่ให้ยืมนั่งร้านเนี่ย
ครับ
เออร้านกาแฟอ่ะเอาให้เขา
อ่ะเดี๋ยวคุยกับ FC ก่อนค่อยเล่นนะ
เออ
ต้นหนึ่งโอ้ไปเมื่อเช้าแล้วเขาดีใจมาก
เออ
นับไว้
เขาบอกโอ้พี่
หนูชอบกล่องอันนี้
มันชอบเลยเหรอ ข้าวหลามต้นเท่าไหร่
มันไม่กล้าเอาไปตั้งไว้หน้าบ้าน
อ่าเดี๋ยวค่อยดูนะคะ เดี๋ยวค่อย
เอ
แล้วจะเขา
ดู
อ FC บอก
หามไป
FC
ไหนเอ่ยถามก่อนนะเดี๋ยว
เขาเคยเคย
แต่ว่ามันมัน
มีขนมมาให้นะ
ซื้อหามไปซื้อเอาไปแล้วได้
เขาเรียกอะไรนะ
คิดถึง
ใจ
มันดีมันดีกับใจเรา
คิดถึงพี่อดิศรกับพี่นุกกี้ไหมคะ
ดีกับใจดีกับใจ
คิดถึงค่ะ
เป็นไม้มงคลซึ่งที่ไม่ไม่คิดเนาะว่าจะมี
อ่าคิดถึงนะคะ หนูเหงาไหมเมื่อวานนี้หนูเล่นคนเดียวหนูเหงา
มันบ่มีขายนะ
ไม้
มันไม่ค่อยมีครับ
ไหมคะ
มันไม่ค่อยมีขาย
เมื่อวานนี้เหงา
หาไป
มันจะ
ไหม
หาไม่เห็นเลย
มักมีเป็นบางที่
ไม่
แล้วปกติเขาขายเท่าไหร่พี่เอาถาม
ทำไมไม่เหงา
ไม่เมื่อวานนี้นะไม่ใช่วันนี้
ราคา
ต้นนี้ตั้งแต่สามร้อยเนี่ย
ตอบไม่ได้นะคะ ตอบไม่ได้
โอ้ คือมันไม่ใช่ต้นเล็กนะครับที่อดิศร
เพราะว่าแก้วอาจจะชอบเอา
สามร้อย
ถามเนี่ย
แบบ
แต่บางคนขายถึงหมื่นก็มี
วัน เมื่อวานเนี้ย
ก็
แล้วแต่
เนี่ย
ก็ใช่เห็นไหม
เอาแบบ
คือคือมันไม่ใช่ต้นเล็กๆผมก็เลยว่าโอ้เขาคือใจดีให้เอาต้นแบบ
ตอนนั้นมาพูดเอาแบบตอนที่นานๆแล้วมาพูด
อืม
สวยให้เลยนะ
ตั้งแต่สองร้อยนะแม่
เราลบเราเราดึงตัวหนึ่งทับ
แก้วจะเล่นมือถือรอพี่ๆใช่ไหม
เขาเอาต้นต้นสูงขนาดนี้
อืม
อ่า
ขาดตุดแล้ว โอ้ยเสียดาย
อืม
แสดงว่าไอ้หน้าร้านนี้เพิ่มปลูกข้างไหน
ต้องหัดพูดมีหางเสียงนะ
แล้วผมข้างนี้
หางเสียงก็
ข้างนี้อ๋อ
จะได้น่า
คือ
เดี๋ยวค่อยไป
รัก
สวัสดีค่ะ
ส่องดูว่า
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ต้นต้นต้นแม่
หนูว่า
เราเราเรามาพ่อขายหน้าบ้านเราขายห้าสิบบาทต้นต้น
ในโรงเรียนน่ะ ตอนกำลัง
ต้น
ต้นน้อยๆ
ไปกิน
ต้นที่ขายเพราะขาย
นี่นะ
ข้าวอ่ะก็
ไม่ทันเหมือนกัน
อืม
พูดอย่างนี้
เนี่ยเพราะขายไม่ทันจริงๆแล้วยิ่ง
ถ้าต้นใหญ่ๆนะเรา
ขอบคุณค่ะ
ยิ่งระดับต้นเนี้ย
ซ้ำนี้นะสองร้อยเรา
คุณครูแบบ
ถูก
ขาย
นี้
ต้องค่ะ
เออ ราคาอยู่ที่ตลาดนี่แพงมากแล้วยิ่งคือ
ครับ
แล้วก็มีหัวหน้าบอก
คือคือเรื่องของเรื่อง ถ้ามันใบใส่เข้าไปเยอะ
ตรงแล้วก็ทำความเคารพ
ใบมันออกมากรอบพวกมันประกอบใบไม่ขาด
เอ๊ะใครกำลังไลฟ์สดนะ
แล้วยิ่งแบบระดับ
โอแอร์เนี่ยอันเนี้ย
ราคาดีมาก
อ่ารู้ด้วยรู้ด้วย
แล้วมันมี
สายบุ
มันขาด
มันมีอันนี้ด้วย
ถุงเน็ตนี่ถุงมันอยู่นี่
ญ
มันมีถุงอันเล็กๆด้วย
ขาด
อ๋อมันขาดเหรออันนี้นะ
มันขาด ขาด เพราะว่าเวลาหางมัน มันจะมีเขาเรียกหอหอ
เกล
มันออกไม่ได้เลย
วันนี้แอดก็
ดู
หลังจากที่ไปที่
เป็นหลัก เพราะมันเป็นถุงไง
บ้าน
เอาลืมเรียกถุงเนี่ยมันมีทุกถุง
ลุงพลป้าแตนนะคะ แล้วก็
นี่
อืม
แวะ
มันมี
นี่
หา
ถุงผู้อัน
เออมันมีถุงทุกอัน
เออมันเป็นทุกอัน
แวะทำกิจกรรมเนาะวันนี้
มีถุงทุกอัน
ไม่เป็นไรรอลุ้นถุงนี้
ก็มี
ไหนใช่ตรงนี้จะสวย
นะ
เปิดตัวสินค้าใหม่นะคะ
จักแล้วไปลกมันยามัน
ของคุณเจนนะคะ เป็นยาสีฟันสมุนไพร
แม่นบอก
เหี่ยวเศร้า
นะคะก็
มันมันเศร้ามันมี
ซะก่อน
ฝาก
มันยังบาด
เดี๋ยวเดี๋ยวมันอันให้มันอันนั้นก่อน
ติดตามด้วยนะคะพี่ๆสามารถดูย้อนหลังได้
แต่สีเหลืองทอง
เออให้มัน
นะคะเดี๋ยวตอนเย็น
มันมีแหนง
ติดๆก่อนแม่
เราก็จะ
มันมีแหนงอยู่
ผม ผม
รีวิว
สอง
เห็นนะ
ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ
อัน
ตื่นเช้ามาโอ้ยมันมาสวยมาก
คะสำหรับใครที่สนใจ
ผมก็ว่า
ยาสีฟันสมุนไพรเจนเฮิร์บนะคะ
มันเหลืองเลยเหลืองทองไง
มันมีดอกไหมพี่หรือว่าเป็นแบบนี้
เราแอดก็แวะหาพี่นัทด้วยนะคะ
ไม่มีมันจะเป็นหน่อเป็นหน่อเป็นหน่อ
พี่อดิ
วันนี้แล้วก็ก่อน
ใช่
มันจะ
กลับก็
ศร
มีหนอขึ้น
จะแวะหา
มันมีหน่อต้น
อืม
เด็กๆนะคะ
นี้มีสองหน่อแล้วนี่
อืมเจ้า
เดี๋ยวโตขึ้นมาจะแบ่งกันแบ่งให้เดี๋ยวแบ่งให้
ครับผมขอบคุณมาก
เอาไปไว้หน้าบ้าน มันเป็นมันเป็นพืชดูดออกซิเจนไง
นี่น้องแก้ว
อืม
เออพวกพืชที่แบบว่าเอาแบบปลูกไว้ในบ้านได้ใส่กระถางสวยๆอะกระถางใบละร้อยกว่าบาทอะ
พี่โอมอยากฝากอะไรถึง FC ไหมคะ
เขาปลูกอยู่ในคอนโด
กระถางหิน
ช่อง
เขาเอาเลย
กระถางแบบโคกอะ
อืม
อยากจะ
อืมอืม
ขาวๆสวยๆอะแล้วใส่นี่เข้าไปนะโอ้ยสีรับแบบว่า
อยากจะคุยอะไรกับ FC ไหมคะ ขอบคุณ FC ที่ซื้อขนมให้
สีทองตรงนี้ โอ้ยสนุกนะ
เอาเอาเอาลายมังกรเลย
หน่อยที่ผ่านๆมา
เออใช่ลายมังกร
เอ
ป้าวัน
เลยแบบว่าให้มัน
อ
สกร
ครับ
เข้าแบบ
ขอบคุณป้าชากรมาก
ขังอะเออ
ๆ เลยนะคะที่ส่งขนมมาให้
แล้วมันดูมีความมีความขลังแต่ว่าตอนนี้ เดี๋ยวตัดไป
แล้วก็ แม่แม่ป้าป้าๆหลาย
ก็ต้อง
ๆ คนนะคะ ก็ขอบคุณแทนน้องๆด้วยนะคะ
ตัดงานนี้แล้วอากาศนี้
น้องๆก็ยังคง
ครับ
ขึ้นแทน
ในการ ตรงนี้ขึ้นไหนการเลย
เขาจำนะไม่ใช่ว่าไม่จำนะคะพี่ๆ
อัน โกเราให้เราซื้อก็ใช้ให้ลงน้ำ
เราแค่พูดชื่อให้ฟังบ่อย ๆว่า
เอา
ให้เรา
มีใครบ้างนะคะ
ต้นนี้อะ มันมีประวัติ
โกเราให้แล้วเรา
ทั้งในเบื้อง
มันว่า
ไปทิ้มเป็นข้างห้องน้ำ
หน้าแล้วก็เบื้องหลังนะคะเขาก็
อ่าแกซื้อมาตั้งแต่
ดีใจนะคะ ดีใจมากๆ
ยี่สิบปีที่แล้ว
ครับ
ตั้งแต่ลูกแกยังเล็ก
อืม
ซื้อมาต้นยี่สิบบาท
อ่า
แล้วทีนี้แก
ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ
อ่าแฟนแกไม่ชอบ
ช่อง
เลยเอาทิ้งไว้ท้ายห้องน้ำ
สายบุญแฟมิลี่นะคะ ช่อง
เอ๊ะ
อีก
อดิศร
อยู่ใน
ยี่สิบปีผ่าน
แฟมิลี่นะคะ
ทางก็ฟัน
มา
พวกเราก็ถ้ามีเวลา
ขึ้นเป็นสิบเท่า
ก็จะแวะมาหาเด็กๆนะคะ
ก็ดูในร้านค้าแก
เออ
ก็จะทำอย่างนี้
ผมว่าแต่ก่อนก็คงเป็นร้านเล็กๆ
อยู่เป็นประจำนะคะ
แล้วค่อยต่อ
ทุกครั้งที่
ไปยาวมาก
ก่อนแอดชายจะกลับบ้านหรือว่าทุกครั้งที่แอด
ใช่อันนี้คือเขาเรียกว่า มันเป็นความฝันของแกนะแต่ก่อนไม่มี
อ่า
มีโอกาสได้มาที่บ้านลุงพล
ร้านค้า แต่ก่อนไม่มีร้านค้าแต่
ป้าแตนนะคะ
พี่นิวมา
แกคือแกอยากมี
ก็จะแวะ
แล้ว
ร้านค้า
มาหาน้องๆอ่ะพี่นิวกลับมาแล
แกก็แกก็เลยขยายขยาย
อัน้นี้ป๊
ว
ขยายขยายขยายใหญ่ขึ้นนั่นคือความฝัน
อปอิด ป๊อปอิด
เป็นมันเป็นพืชที่ประดับ
พี่นิวกลับมาแล้วค่ะ
ต้องหามาอยู่ที่
โอ้โห เป็นลูกเสือเลยนะคะ
เอาไม้มงคลมาปลูกเยอะ
ใช่แล้ว
เหนื่อยไหมคะพี่นิว
ๆอาจจะมีอะไรนะถุงเงินถุงทองมีต้นอ่าแผ่
เหนื่อยนะคะเหนื่อย อุ้ย
อืมพี่นิว
บารมีบอก
เอาต้นใหญ่เห็น
เออ
อ่า
ใช่เอาเลย
อ่า ตอนนี้น้องนิวก็มาแล้วนะครับ
เอาไปเถอะเอาไปเถอะขอได้ต้นหนึ่งละ
ครับ
เดี๋ยวได้อีก เดี๋ยวได้อีก
นี
เดี๋ยวได้อีก
่เดี๋ยวได้อีกต้นไม้สวยๆนะครับ
เดี๋ยวได้อีก
อันนี้แม่เพิ่งกำลังสีหนึ่งเข่าแล้วนะ
เนี่ยนะเราโปะเป็นนาบานนะ
อ๋
คุยอะไรกันเจ้า
อันห้า
อ
เจ้าเจ้าเจ้านะคะ
สิบบาทเนี่ยต้นแค่นี้แหละนี่นี่เราขายห้า
นะฮะ
อืม
สิบบาท
นะครับ
อืม
โน่มันน่ะนะ
อืม
นี่
โน่มัน
ถือถือ
สำหรับคลิปนี้แอด
แหน่งมัน
ถือเป็นเอ่อไม้มงคลที่ดีนะ
ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมาก
ถ้า
ครับ
FC ที่
ถ้าใหญ่นะเขาว่าหลายพันนะ
อ่าอยู่ด้วยกันนะครับผมขอบคุณ
เนาะแม่
1,176 ไลค์นะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ขายขายทั้งเพชรทั้งลายจะเพิ่นมาขายทั้งเพชรทั้งลายนะนะ
ครับเรา
เออ
เราสามารถที่จะ
เขากำลังนิยมอย่างนี้นะ
กำลังนิยม
สำหรับคนที่นิยมเนาะ
นิยมกันเลยแหละ
เมื่อเมื่อนั้นน่ะก็เห็นเขาเอามือสามสี่เงา
หาไม่ถูก ครับ
กับนี่แล้วเราขายต้นละสองร้อย
อืม ครับเขาเขาสามารถเริ่มต้นจากต้นเล็ก
เออ
ๆ เดี๋ยวก็ขยับขยายได้
อืม
ใช่
เรื่อยๆนะครับ
นี่น่ะในในนาบานเราเนี่ยอยู่ในนี้นี่ต้นนึงยังเหลืออยู่
อ่า
ลงแล้วเด้อ
ห้าสิบบาท
ครับผม
อดิศรทำคลิปอยู่ไม่ใช่หรอก
ใช่ใช่
อดิศรทำคลิปอยู่ลงก่อนอ่า
อันห่างนี่ก็นี่นะครับกำลังได้กำลังได้กลิ่นไหม
ได้ทุกข้อเลยมักบางพวกก็ได้
ฝากดูคลิปด้วยนะคะพี่ๆ
พวก นี่อัน
อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
สสยิงเพิ่นเอาหยัดเข้าไปนี่หน่วยนึงนะครับที่ใส่บุญต้องต้องเบิ่งดีๆนะครับ
แล้วก็อย่าข้ามโฆษณาช่องอดิศรแฟมิลี่นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ
อันนี้นะครับ มันจะมีสารเขียวๆ
อีกสิอีกสิตอนเช้านะ
อ่า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
อีกตอนเช้าก่อน
ตอนเช้าเพิ่นหยัดเข้าไปในขวดนี่นะครับ
นะคะสวัสดีให้หน่อยเร็วสวัสดี FC ให้หน่อยค่ะ
รอ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
รอเบิ่งนะ
บ๊าย
ะ
ว่าผลการ
บาย
มัน
วิจัย
บ๊ายบายก่อน
ละเหี่ยว
เนี่ยเป็นยัง
บ๊ายบาย
บ่มันละ
ไงนะ
จุ๊บด้วยจุ๊บด้วย
เน่ามันละเหี่ยว
เออ มาเน่าเลยเนี่ย
มันจะเน่าหรือมันจะได้กินนะครับ